จ้ะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องเฮาลงมาปลูกผักอยู่สวนจ้ะ อยู่โคกหนองนา พื้นที่มันว่างๆ พี่น้อง ในร่องบักขามยักษ์ ยังว่างอยู่สองร่องจ้ะ ก็สิปลูกผักไว้กินร่องหนึ่งพี่น้อง ขุดหลุมจ้ะ มื้อนี้ ปลูกยามเช้าเลย ออกมาแต่เช้า พ่อใหญ่ไชลาวไถพรวนไว้แล้วสี่รอบเด้อจ้ะ หม่องนี้ขุดง่ายๆ พี่น้อง กวดขึ้นกวดขึ้นเลยจ้ะ มื้อนี้สิปลูกกะหล่ำปลีพี่น้อง มักกินหลายเบิดเฮือนเอาโลด เป็นผักที่กินแซ่บ กินได้หลาย เฮ็ดได้หลายเมนูจ้ะ กะหล่ำปลี ก็ดูแลก็ถือว่าบ่ยากพี่น้อง ก็เลยมักปลูก ขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยฮองก้นหลุมจ้ะพี่น้อง นี่ เป็นกากมัน หลุมละ 3 กำพี่น้อง และก็ขี้หนูนำ หลุมละกำ พี่น้องเฮามีขี้ไก่ก็ใส่ขี้ไก่เด้อจ้ะเด้อ เพราะว่าเพิ่นมักขี้ไก่เด้ ถ้าใส่ขี้ไก่หลายๆ นี่ก็ มันก็สิหัวใหญ่เหง้าใหญ่จ้ะ อยู่นี่มีขี้หนูก็ใส่ขี้หนูพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อเพิ่นเพิ่มเปลืองเงินอีกจ้ะ อันนี้ก็ปรุงดินจ้ะพี่น้อง ก็หดน้ำใส่ให้เต็มหลุมเลยจ้ะ น้ำใส่น้ำบาดาลพี่น้อง ลากสายยางเอาจ้ะ ก็มาปลูกกันเลยพี่น้อง ปลูกหลุมละต้น หลุมละต้นละต้นจ้ะ ซื้อต้นกล้าเพิ่นมาถาดหนึ่งพี่น้อง ต้นใดหลุมใดบ่รอด เฮาก็จั่งค่อยเอามาสามเอานำก้นจ้ะ ปลูกง่ายๆ นี่แหละพี่น้อง เรียบร้อยจ้ะ มื้อนี้ปลูกได้ 80 หลุม 80 ต้นพี่น้อง อีก 2-3 มื้อจั่งค่อยสิมาหดน้ำให้ เพราะว่าน้ำเฮาหดไว้หลายอยู่จ้ะ เต็มหลุมเลย ซุ่มดนอยู่ดอก ปีที่แล้วก็ปลูกพี่น้อง ในร่องบักขามคือกัน แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดเป็นหลุมจั่งซี้จ้ะ ปลูก มันก็ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นให้ มันก็ไหลไปนำน้ำเลยพี่น้อง มันก็บ่งามเต็มที่ น้ำก็ไหลหนี มันก็แห้งไวจ้ะ ช่วงแล้งต้องเฮ็ดเป็นหลุมจั่งซี้พี่น้อง วางแผนใหม่ ปีนี้ถ้ารอติดตามนำกันเด้อจ้ะเด้อ ว่าสิงามกว่าปีที่แล้วบ่ กะหล่ำปลีจ้ะ พ่อใหญ่ไชลาวมักบรอกโคลีอยู่ แต่ว่าก็บ่ได้ซื้อต้นกล้ามานำ ย้านบ่มีหม่องปลูกพี่น้อง ถ้าเข้าอำเภอเดชเที่ยวหน้าก่อน จั่งสิค่อยซื้อมาปลูกเพิ่มจ้ะ นำหม่องว่างๆ จัก 10 ต้น 20 ต้นไว้จ้ะ เหลืออยู่หลุมหนึ่งพี่น้อง ต้นกล้าบ่พอ มื้ออื่นจั่งสิเอามาใหม่ มาสามใหม่ ต้นที่เบ้าแตกบางทีมันอาจสิเหี่ยวสิอันนี้ก็จั่งค่อยมาเบิ่งจ้ะ นี่ยังว่างอยู่ร่องหนึ่งอยู่พี่น้อง ไว้ถ้าปลูกบักถั่วบักแตงกินเวลาลงมาสวน ลงมาสวนก็ห่อแต่ข้าวมาพี่น้อง ปลาก็เต็มสระอื้อๆ อยู่ ใส่เบ็ดเอาปลามาปิ้งกินกับตำบักถั่วบักแตงบักหุ่งยามกลางเว็นมาแซ่บแซ่บเด้อพี่น้อง อ้อยก็กำลังงามจ้ะ ถ้าอ้อยชุดนี้พอคั้นน้ำแล้วก็สิซื้อเครื่องคั้นน้ำอ้อยมาพี่น้อง พอได้กิน น้องเต้มักกินหลายจ้ะ เพื่อได้ขายนำ คั้นใส่ตู้แช่เจ้าของ เพราะว่าเจ้าของอันอยู่บ้านน่ะเป็นร้านค้าพี่น้อง คิดว่าสิขายง่ายอยู่จ้ะ อีกอาทิตย์หนึ่งพี่น้องจั่งค่อยสิให้ปุ๋ยเพิ่มจ้ะ แล้วเรียบร้อยสำหรับงานปลูกกะหล่ำมื้อนี้ ปลูกได้หนึ่งอย่าง มานั่งเซาเมื่อยอยู่ฮ่มกล้วยพี่น้อง หาแนวเฮ็ดต่อจ้ะ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามเด้อจ้ะ คลิปนี้สวัสดีจ้า